ถ้าองค์กรของคุณอยากมีรายได้เท่าตัว แต่คุณโฟกัสผิดที่รับรองว่าไปไม่ถึงแน่นอนนะครับ สมมตินะครับว่าคุณนั้นเป็นบริษัทขายประกัน และคุณต้องการจะโตยอดขายประกันของคุณที่เป็นประกันสุขภาพของเด็ก บริษัทตั้งเป้าออกมา บอกว่าประกันนี้เราต้องการยอดเท่าตัว ทีมงานของคุณไปคุยกันต้องการยอดเท่าตัว เห็นไหมฮะ เรากำลังโฟกัสที่ตัวเราเองมียอดขายได้เท่าตัว แต่ถ้าคุณอยากจะมั่นใจได้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะขายเท่าตัวได้จริง ๆ มันเริ่มแต่องค์กรเลยครับว่าองค์กรนั้นเริ่มมองไปสู่ว่า ใครได้ประโยชน์จากการที่เขาซื้อประกันอันนี้ของคุณ ให้มองไปที่พ่อแม่ของเด็กถูกไหมฮะว่าเขานั้นมีความสุขในใจมากขึ้น มีความสงบในใจมากขึ้น ที่ลูกเล็กๆของเขานั้นจะมีสุขภาพที่ดีได้ในวัยที่เขากำลังเจริญเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นอันแรกก่อนเลย องค์กรต้องมี direction ของการโฟกัสไปที่พ่อแม่ของเด็ก ทีมงานต้องโฟกัสไปที่เรากำลังช่วยให้พ่อแม่ของเด็กและเด็กนั้นมีสุขภาพที่ดีทำให้เขามีความสงบสุขในใจได้ว่าฉันนั้นสามารถจะดูแลลูกน้อยของฉันให้เติบใหญ่ขึ้นมาได้อย่างแข็งแรง เพราะมีคนดูแลอยู่ข้างหลัง และถัดมานะครับ ตัวทีมขายเองก็สามารถที่จะคุยได้อย่างเต็มปากเลยนะครับ ว่าคุณนั้นกำลังช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่และลูกน้อยด้วยเช่นกัน เพื่อจะทำให้คุณนั้นสามารถโตยอดขายได้แบบเท่าตัว